ว้าว ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองมรดกของฮอยอันนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ แต่ว่าเขาให้เดินอ่ะ แต่เราต้องไปโดน เราจะต้องไม่เดินนะครับ ขี่จักรยานแม่มเลยนะครับ เพื่อจะชมเมืองมรดกของฮอยอันนะครับ เดี๋ยวตามผมมาครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ไป ตอนที่จ้าน้องสาวก็เหนื่อย ขี่จักรยานมาแล้วคือทางมันอ่ะค่อนข้างชันมาแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าใช้พลังเยอะ แล้วก็สูญเสียพลังแล้วก็ต้องการน้ำตาล ก็เลยมาสะดุดตรงนี้มันก็คือเหมือนเฉา
ชัวฮู
เฉาก๊วยบ้านเราเนาะเหมือนเฉาก๊วยเหมือนน้ำแข็งใสบ้านเราเหมือนสับปะรดนะครับ
ชัว ชาวฮูชาวพู นี่ชาวฮูชาวพู
ปกติ สามสิบ บาทก็เห็นเราดูแบบน่ารักก็เลยลดให้เหลือ ยี่สิบบาทนะครับ
ว้าว
อ่าเห็นไหมครับ วิธีการทำคือง่ายๆอ่ะเหมือนน้ำแข็งใสบ้านเราอ่ะเนี่ยเขาจะใส่น้ำเชื่อมนิดเดียว เดี๋ยวชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม ก็เฉาก๊วยอ่ะคืออย่างนี้อยากได้น้ำเชื่อมเพิ่มหน่อยอ่ามาเทเลยหน่อยคนไทยอ่ะติดหวานแต่เราสังเกตคนเวียดนามเนี่ยหุ่นเขาเนี่ยไม่ได้อ้วนเขาจะค่อนข้างรักษาสุขภาพ แต่คนไทยเป็นไง ถ้าร้อนมาก็ต้องกินกินหวานครับ นี่ไง อืมอร่อยต้องไปโดนดับอาหารได้ด้วยก็จะเห็นว่ามันก็จะคล้ายๆบ้านเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่อยุธยา หรือไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆก็ตามนะครับ ที่ก็จะมีร้านรวงแบบเนี้ยขายกระเป๋าของถักขายเสื้อผ้านะครับ แล้วเมื่อสักครู่นี้ก็มีแบบเออมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวด้วยก๋วยเตี๋ยวซุปอะไรแบบเนี้ยครับ ก็คือเป็นอาหารพื้นเมืองของเขาก็เรียกได้ว่า โอเคอ่ะโอเคตรงตรงไหนบ้างตรงที่มันมีจักรยานที่ผมไม่ต้องเดินอ่าแล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าต้องไปโดนวันนี้ผมอยู่ที่ฮอยอันฮอยอันฉันรักเธอนะจ๊ะ